วังหนึ่งวังสองชั้นหนึ่งชั้นสอง เย็นเย็น โคตรเย็นอ่ะ แรงหล่นมากัดหู
สวัสดีครับเพื่อนๆ ทริปนี้ก็จะเป็นภาคต่อจากการที่เรา ขึ้นไปพิชิตบันได หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ขั้นที่วัดเทพิทักษ์ปุณณารามนะครับ เราจะไปกันต่อที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อย หลังจากนั้นเราก็เดินทางมาตามที่ Google Map บอกนะครับ ซึ่งระยะทางก็ห่างกันประมาณ ยี่สิบสาม กิโล ซึ่งถือว่าไม่ไกลเลย และทางก็ขับขี่ สนุกครับ มีโค้งให้เล่นเยอะด้วย บริเวณนี้จะผ่านโรงเรียนนายเรืออากาศด้วยนะฮะ ซึ่งซ้ายมือก็กำลังปรับปรุง ขวามือก็กำลังปรับปรุง ก็เห็นวิวสวยดีครับ เลยเก็บมาฝากเพื่อนๆ เส้นทางที่ไปอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยก็ดีนะครับ รถไม่เยอะด้วย แล้วก็มีโค้งหลายโค้งก็ขับขี่อย่างปลอดภัยครับ ก็เป็นอีกครั้งครับที่มาเที่ยวอุทยานแห่งชาติแล้ว ชอบหนทางที่มามากกว่าข้างใน ก็ใกล้ถึงแล้วนะฮะ เดี๋ยวเข้าไป เที่ยวชมข้างในครับ พร้อมพวกเราเลย
เฮ้ย
เป็นอะไร supergang biker
supergang
supergang biker
แต่ไม่ใช่คูณสาม supergang
เรามีเข้าของ
สวัสดีครับเพื่อนๆ
ไม่มี
กระเป๋าเนี่ย คือถ้าไม่เอาเนี่ยมามันก็ไว้หมวกไม่ได้
ใช่พี่
ตอนนี้เราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยโอ้โหยังสวย
ไหน
นั่นนั่นนั่นนะ
โอเคสวย
เราไม่รู้ว่าเขาเดินกันยังไงนะที่อื่นเขาเรียกเป็นวังหนึ่งวังสองชั้นหนึ่งชั้นสอง เดี๋ยวที่นี่ไม่รู้สวย นี่นะครับเพื่อนเขาก็มีแบบมีเสื่อนะมีเสื่อให้เช่านะ เมื่อกี้ถามร้านข้าวมาเรากินข้าวกันก่อนนะครับเพื่อเราค่อยค่อยเดินลงมา ก็ ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาคันละยี่สิบบาท แล้วก็ค่าเข้ามาในน้ำตกอีกคนละยี่สิบบาท น้ำตกชั้นที่หนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เขาก็มานอนเล่นกันนะเพื่อน
ไม่เห็นมีใครเล่นเลยเนี่ยห้องน้ำเยอะแยะเลย
เราเล่นนี้
อ๋อ
นี่อยู่ตรงนี้นี่เด็กเล่นนั่งอยู่
เฮ้ยห้องน้ำนี่ก็มีไปเข้ากันทักไกล
ตรงนั้นนั่งที่เด็กนั่ง
อ๋อ
เออโอ้โหมานั่งกินติดติดธรรมชาตินี้เลย
เออโอ้ยดูดิน้องหมา
บางที่เขาไม่ให้เลย
เออ
ใส่ไม่ได้เลย
นี่ก็ถือว่านี่นะ ถ้าเทียบกับที่อื่นอ่ะ อย่างเราไป
ที่อื่นไม่เป็นน้ำตกเลย
เออไม่เป็นน้ำตกเลยอย่างวังตะไคร้ไม่ใช่วังตะไคร้สาริกาเขาชะเมาอย่างเงี้ย
ไปเล่นเลยป้าลงเลย ลงเลย ลงเลยลงเลยตรงนี้
ฮะ เออเนี่ยเขาเล่นกันนี่ไงเจ็ดสาวน้อย
โอ้
โคตรเฟี้ยว คนเยอะอยู่นะครับเพื่อนๆแต่ก็ไม่ถึงกับเยอะมาก น้ำแรงอยู่เนาะ
เย็นไหมฟ้าลงดูซิ
ฮะ
ลงไปดูซิเย็นไหม
เฮ้ยลื่นตกน้ำเลยนะ
ต้องสัมผัสน้ำบ้างเลยมาขนาดนี้แล้วโอ้ ปีก่อนเป็นไง
โอ้ยโหเย็นว่ะ
ใจไหม
เย็นเย็นเย็น โคตรเย็นอ่ะเล่นกันได้ไงวะ <laughs> เขาเล่นกันได้ไงวะฮะ เขาเล่นกันได้ไงเนี่ยเย็นนะ เฮ้ยเฮ้ยล่วงแล้วเว้ย <laughs>
อืม
สวยสวยสวยน้ำตกเย็นด้วย เฮ้ยเฮ้ย
กลับมา
มด
อะไร
มดแดง
ว้าว
มดแดงหล่นมากัดหู
อันตรายและ อันตราย
มดแดงต้องระวัง
เย็นไหม
น้ำเย็นไปจับมันเลย แต่ไม่ใช่ไปจับต้องจับต้นๆนะ แต่ว่าอันเนี้ยชั้นหนึ่งเนี่ย โอ้สาวน้อยครับสาวน้อยหนึ่งก้านเหลืองเหรอ
ฮะ สาวน้อยก้านเหลือง ตก ที่สอง แค่นี้ก็สวยแล้วเนาะเนาะ
แค่นี้ก็ เนี่ยตรงนี้น่าเล่นนะจริงๆอะนะถ้า
เนี่ยเห็นสาวน้อยด้วย
ถ้ารอบแม่น้ำอะไร
เนี่ยเขามีเขามีเขามีที่กั้นเอาไว้อยู่ตรงนั้น
เออ
มีตะข่ายกั้นเอาไว้ เนี่ยมีกาดนั่งตรงนี้แล้ว
ตรงนั้นตรงข้างนั้นไม่เห็นมีน้ำเคลื่อนไหวเลย
ไม่เคลื่อนเพราะเคลื่อนใกล้ๆนี้
ต้องลงมาอยู่ตรงเนี้ย ตรงที่มันน้ำตก
แต่เขาก็ เออแต่ก็ไม่มีใครเล่นนะเขาก็เล่นอยู่ตรงนี้ ไป
ต้องไปตรงสะพานไหม
ไปดูไปดูกันครับไป
สะพานดีกว่าปะ
เออทรายเหมือนเป็นหาดทรายเลยนะ ดีเหรอทำดีนะ
มีเจ้าแม่ ยังไม่ทันนั้นเลยคือ
เห็นแล้ว
ฟ้าเนี่ย
เห็นแล้ว เมาน้ำกัญชา
เมาน้ำกัญชาเหรอ
เออ
นี่ น้องหมา นี่แผนที่
อ๋อไปเป็นดงพญาเย็นด้วย
เจ้าแม่เต็ม
ถึงว่ามีน้ำตกดงพญาเย็นเลยไปอีกหน่อยนะ
เจ้าแม่นั้นเจ้าแม่อ๋อนี่ไงเจ็ดสาวน้อยที่ว่านี่
ใช่ใช่นี่ที่มา ใช่ครับไปดูก็ได้อนุสรณ์เจ็ดสาวน้อย
ตรงนี้น้ำมันไม่นิ่งมันนิ่งเกินไปอ่ะ
ตรงนี้น้ำนิ่งไงพอตกไปตรงนั้นตรงนี้แค่ชั้นหนึ่งไง เขาบอกมีชั้นสองก็ต้องเดินไปตรงไหนแล้วมีป้ายต้องดูตามป้าย อืม เนาะ อนุสรณ์ อนุสรณ์เจ็ดสาวน้อยให้สิ เมื่อกี้ไหว้ท่านแล้วไง อนุสรณ์เจ็ดสาวน้อย อ่านดูเนี่ย นี่ไงตำนานอนุสรณ์เจ็ดสาวน้อยตำนานเล่าว่า ก่อนการจัดตั้งวนอุทยานน้ำตกเจ็ดสาวน้อยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สาวน้อยจำนวนเจ็ดคนได้มาเล่นน้ำในห้วยมวกเหล็กแล้วจมน้ำหายไป จึงมีการตั้งชื่อน้ำตกเป็นอนุสรณ์ว่าน้ำตกเจ็ดสาวน้อย หลังจากนั้นชาวบ้านและนักท่องเที่ยวได้มาสักการะบูชาขอโชคลาภและคุ้มครองลูกหลานที่มาเล่นน้ำตกอยู่เป็นประจำ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยได้จัดทำรูปปั้นสาวน้อยทั้งเจ็ด นุ่งห่มผ้าสีต่างๆกันเจ็ดสีสำหรับเป็นที่สักการะบูชาตามความเชื่ออย่างถาวรต่อไปอุ้ยเพิ่งตั้งด้วยเนี่ยเพิ่งทำด้วยตรงนี้เพิ่งทำเสร็จด้วย โอ้เราโชคดีเราได้มา ถ้าใครมาก่อนหน้านี้เขาก็ไม่เห็นแล้วเนาะ
ทำสวยนะ
เออสวย
ดูชุดดิสวย ชุดไทย
โอเคเลย ใช่ ก่อนหน้านั้นเป็นวนอุทยานนะแล้วก็เพิ่งเพิ่งมาเป็นอุทยานแห่งชาติ
หายเปล่า
หนึ่งสองสาม
โอเค
เนี่ยแนวนอนสวยสุด
เพิ่งทำเนี่ยเพิ่งทำเสร็จ
เพิ่งทำเสร็จปีนี้
สงสัยตรงนี้ก็เพิ่งทำเนี่ย
เพิ่งทำเสร็จปีนี้เนี่ย
อือฮึ
รูปปั้นเจ็ดสาวน้อยเนี่ย
นี่ยังใหม่อยู่เลยนะ
เป็นศาลเลย
เขาก็เชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอยู่แล้วล่ะ
ใช่ใช่
เขาบอกให้โชคลาภเลยนะ
แต่ก่อนเป็นวนอุทยานแล้วช่วงช่วงที่ทำเนี่ย
อ๋อ
เขาบอกว่ามีเอ่อ ผู้หญิงเจ็ดคนมาเล่นน้ำแล้วตกน้ำตาย
อืม
เสียชีวิต
ประวัติน่ะเหรอ
<coughs> ประวัติเมื่อกี้อ่านประวัติแล้วอยู่ในอยู่ในนี้แล้วต้องไปเปิดฟังทีจำไม่ได้
Okay.
มาเลยสู่ดิน <coughs> สาร
จากลาบลุ่มภาค
มันน่าจะอ้อมไปฝั่งนู้นนะว่าไปเข้าห้องน้ำมันมีฝั่งนู้นด้วยนะ
กลาง
นี่ก็มีห้องน้ำ
อ้อมไปนี่ก็ได้เหรอ
นั่นน่ะสิ
มันไม่น่าจะไปอยู่ไหม เพราะว่าผมไปเข้าห้องน้ำมามันมีบอกว่ามันชั้นสี่
อ๋อ
เนี่ยน่าจะอ้อมไปนี่แหละ
ไปดิเดินไปดู
มาดู
ใช่
เนี่ยอันนี้ชั้นหนึ่งที่เราอยู่ตรงเนี้ยมันมีชั้นสองไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนชั้นสอง สะพานข้ามภาคนะเพื่อนๆ สะพานดงพญาเย็นหนึ่ง นะถ่ายวิดีโอไว้ดีกว่า <laughs> อืม อ๋อรู้แล้วนี่นี่นี่ นี่นี่ เนี่ยเราอยู่สระบุรี
อ่า
ข้ามไปเราอยู่โคราช
อ๋อโคราช
นี่ไงเนี่ยโคราชแล้ว
ที่คือเขตโคราช
<coughs> อ่า
โอ้ตรงนี้สวย
<laughs> เออตรงนี้สวย
แต่ตรงนั้นเขาไม่ให้เขากั้นไว้
ตรงนี้เขากั้นไว้ไงเออเขาให้เล่นแค่
อันตรายใช่ไหม
น้ำป่าไหลหลากเขาไม่ให้ไป
ตรงนั้น อ๋อเขาปิดเออ
อ๋อฮะ
ถึงว่าเขาให้เล่นแค่ชั้นหนึ่งชั้นเดียว
นั่นไงชั้นสองถึงชั้นเจ็ด
โอ
เออ
้
แต่ช่วงนี้น้ำป่าไงก็เลยไม่ให้ไปใช่
น้ำป่าไหลหลากนะเพื่อนเลยขึ้นไม่ได้นะฮะมีเจ็ดชั้นที่นี่
อ๋อ อ๋อเจ็ดสาวน้อยคือเจ็ดชั้นเหรอ
ขึ้นไปไม่ได้แล้วเพราะว่ามีน้ำป่าไหลหลากเขาเลย
มันไม่อ้อมไปฝั่งนู้นแน่มันมันชั้นสี่มันลงได้ฝั่งนู้นนะ
อืม
อยู่ที่ผมไปเข้าห้องน้ำเมื่อกี้
อ๋อ
ใช่แต่ว่าเขาไม่ให้ขึ้นแต่ว่า
เออไปดูฝั่งนู้นก็ได้
เป็นอย่างนี้นี่เองอ่ะไปไปเรา
เจ็ดสาวน้อยนี่เอง ก็ทำมั่นคงเนาะ
อืม แผ่นซีเมนต์เลย เดี๋ยวเราจะพาเดินไปกันอีกอีกทางหนึ่งนะฮะ เพราะทางนั้นเมื่อกี้ปิดโอ้โหน้ำ
น้ำ แรงมากเลย
สวยเนาะถ่ายไว้หน่อยดิ โอ้โหทำไมมันสวยเช่นนี้
น่ามีตอไม้หนึ่งตอ
อืม
แต่ตอไม้มันแน่นิ่งอ่ะ
มันน่าจะเคยเป็นอะไรแน่เลย
มันเป็นหินเหรอ
เหมือนเป็นเสาตั้งแล้วหรือไม่ก็ไม้มันปักลงไป
เอาลงไปดูสิ
เฮ้ยลงไปเลยเหรอ
อยากรู้ อยากรู้ว่าทำไมมันนิ่งอยู่ตรงนั้นน่ะ หักเหรอ
โอ้นี่มุมนี้ยิ่งสวยเลยพี่
A few moments later.
หลังจากเที่ยวชมในอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยแล้ว ก็มีทีมงานน้องที่ขี่ฟอร์ซ่าสามห้าศูนย์นะฮะขอแยกตัวกลับบ้านที่ต่างจังหวัดต่อเลย เดินทางปลอดภัยครับ